ครับวันนี้ผมจะมา สอนวิธีหายตัวนะครับคาถาง่ายๆครับผม ท่านจะล้อเล่นนะครับของจริงนะครับดูผมจะท่องคาถาแล้วหายตัวครับ โอมนะมะปะทะนะมะปะทะโอมลึกกึกวิโอม ฟะ ฟังเดินกัน ผมมาครับแป๊บเดียวผมหายตัวได้ตอนนี้ผมหายตัวกลับมาแล้วครับตอนนี้ มาแล้วเงินไม่มาแล้วก็หายเดี๋ยวผมต้องกลับไปเอาเงินอีกครั้งหนึ่งครับ ขอให้ตัวเงินไม่มาก็ผมต้องไปตามเอาเงินครับโอมลึกลึกลึกโอมลึกฟะ แค่นี้